คุณกำลังอยู่กับเรา ARIT podcast สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา
สวัสดีค่ะ พบกับ ARIT podcast อีกหนึ่งช่องทางการสื่อสารนำเสนอหนังสือดีมีสาระกับสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ วันนี้ขอแนะนำหนังสือเรื่องสวัสดิการยืดหยุ่น at Work ออกแบบและนำไปใช้อย่างไรให้โดนใจพนักงานยุคใหม่ ผู้เขียนสุพจน์นาคสวัสดิ์ ในบรรดาสวัสดิการต่างๆที่องค์กรจัดให้ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาล ค่าอาหาร ค่าตำแหน่ง เงินช่วยเหลืองานบวช เงินช่วยเหลืองานมงคลสมรส รางวัลอายุงาน ซึ่งสวัสดิการแบบดั้งเดิมเหล่านี้ องค์กรที่ไหนก็มี แต่จะมีสักกี่องค์กรที่จะมีสวัสดิการแบบแปลกใหม่ ที่ทำให้คนเก่งมากฝีมืออยากเดินเข้าไปสมัครงานทันที หรือมีสวัสดิการยืดหยุ่นที่พนักงานสามารถเลือกเองได้ตามความต้องการ อาจจะถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่องค์กรยุคใหม่ต้องหันกลับไปพิจารณาให้สวัสดิการของตนว่าน่าสนใจและตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มีไลฟ์สไตล์เปลี่ยนแปลงไปจากยุคเดิมมาก อย่าลืมว่าสวัสดิการที่โดนใจจะช่วยดึงดูดคนที่ใช่และรักษาคนที่ดีมีความสามารถให้อยู่กับองค์กร แนวคิดการให้สวัสดิการตามความต้องการของพนักงานหรือสวัสดิการยืดหยุ่นน่าจะค่อยๆขยายตัวในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตอีกไม่ไกลมากนัก องค์กรที่เริ่มสนใจแนวคิดนี้และเริ่มนำไปใช้ในการจัดสวัสดิการบางอย่างได้อย่างเหมาะสม น่าจะเป็นองค์กรที่ก้าวไปข้างหน้าโดยทิ้งคู่แข่งอยู่ข้างหลังไปหลายช่วงตัวเลยทีเดียว และเพื่อให้องค์กรที่สนใจแนวคิดนี้สวัสดิการยืดหยุ่นได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกทางหนึ่งดร.สุพจน์ นาคสวัสดิ์จึงได้รวบรวมความรู้และตัวอย่างการจัดสวัสดิการแบบยืดหยุ่นมาไว้ในหนังสือเล่มนี้ที่ชื่อว่าสวัสดิการยืดหยุ่น at Work ออกแบบและนำไปใช้อย่างไรให้โดนใจพนักงานยุคใหม่ เพื่อให้ผู้บริหารและ HR ได้มีแนวทางและสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอด พัฒนาและปรับปรุงสวัสดิการขององค์กรให้ดีขึ้น โดนใจพนักงานทั้งรุ่น Baby Boomer Gen X Gen Y Gen Z และสามารถช่วยรักษาพนักงานที่เก่งๆให้อยู่กับองค์กร จนดึงดูดใจเด็กรุ่นใหม่ที่มีความสามารถเข้ามาร่วมงานกับองค์กรอีกด้วย ซึ่งผู้เขียนเคยสนใจเรื่องนี้เมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้ว โดยกูรู HR ท่านหนึ่งที่นำมาเปิดประเด็นไว้ ตอนนั้นรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากกับรูปแบบสวัสดิการที่พนักงานเลือกได้ คิดว่าทดแทนสวัสดิการแบบเดิมที่มีลักษณะ one size fit all ลงไปได้ แต่จนแล้วจนรอดจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นการนำไปใช้มากนัก พบเห็นอยู่บ้างในองค์กรใหญ่ๆ แต่ก็เป็นสวัสดิการแบบยืดหยุ่นแบบบางส่วนไม่ได้เต็มรูปแบบอย่างที่อยากเห็นจริงๆ จนกระทั่งเมื่อปี 2562 เริ่มเห็น Flex Time และรูปแบบสวัสดิการยืดหยุ่นในหมวดการดูแลสุขภาพ ที่องค์กรทั้งภาคเอกชนและภาครัฐนำมาใช้มากขึ้น ก็เหมือนเป็นตัวกระตุ้นและปลุกความรู้สึกของผู้เขียนขึ้นมาอีกครั้งว่า สวัสดิการยืดหยุ่นน่าจะนำมาใช้เป็นกลยุทธ์ของ HR และของบริษัทสำหรับดึงดูดใจและรักษาพนักงานเก่งๆ โดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ให้สนใจเข้ามาทำงานและอยู่กับองค์กรนานๆ แต่เมื่อมองไปที่หนังสือตำรับตำราเรื่องนี้กลับพบว่ามีน้อยมาก เลยคิดว่าน่าจะเขียนเรื่องนี้ให้ HR รุ่นใหม่ๆ ได้ศึกษาและเป็นไอเดียให้น้องๆในวิชาชีพ HR นำไปต่อยอดพัฒนาและปรับปรุงระบบสวัสดิการในองค์กรให้ดียิ่งขึ้น ผู้สนใจสามารถหาอ่านฉบับเต็มทั้งเล่มได้ที่ห้องสมุดชั้น 2 เลขเรียกหนังสือ 331.2 ส462 หวังว่าผู้อ่านคงจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากหนังสือเล่มนี้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ